ดูแล้วปลื้มไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ใครปลื้มขอให้รวย
สาธ
ใหุ้รวยบุญรวยบารมีรวยความดี รวยทรัพย์สินเงินทอง รวยทั้งทรัพย์ภายในรวยทั้งทรัพย์ภายนอกนะจ๊ะ
สาธุ
เออ กฐิน ที่ วัดหนึ่ง รับได้เพียงแค่ครั้งเดียวในหนึ่งปี และถ้าจะรับได้ต้องมีพระ อยู่จำพรรษาห้ารูปขึ้นไป ดังที่เราทราบ แต่จากการที่ เรา วัดพระธรรมกายเนี่ย ตั้งใจที่จะ ทอดร่วมบุญทอดกฐิน ห้าพัน วัดทั่วประเทศ ไปเจอหลายวัด ที่มีพระ เพียงแค่รูปเดียว หรือสองรูป เรียกว่าต่ำกว่าห้ารูป ไม่สามารถที่จะรับผ้ากฐินได้ บางคนก็บอกว่าให้ไปเป็นผ้าป่าก็แล้วกัน ซึ่งอันนี้ยังไม่ใช่วัตถุประสงค์ ที่แท้จริง จากวัดพระธรรมกาย ตรงนี้เนี่ย เป็น วิธีหนึ่งที่จะทำให้ พระพุทธศาสนาของเราเนี่ย เจริญและมั่นคง ถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่ ยังมีการทอดกฐินอยู่ แสดงว่า พระพุทธศาสนา ยังเจริญ ยังมั่นคง สืบต่อไป และที่เรามาร่วมกันทอดกฐินแบบนี้ ก็เท่ากับว่าเราด้วยช่วยกัน สนับสนุน ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาเนี่ย ยืนยาวออกไป เจริญมั่นคง และธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่กว่าจะได้ตรัสรู้ในแต่ละพระองค์นั้นนะ ดังที่เราทราบกันดีว่าเกิดขึ้นยาก ยากมากๆ แล้วจะให้สูญหายไปด้วยชั่วและเวลาสั้นๆเนี่ย มันไม่สมควรกันเลย พระพุทธเจ้ากว่าจะตรัสรู้ได้แต่ละพระองค์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ต้องสี่อสงไขยกับแสนมหามหากัป หลังจากเปล่ง วาจาปรารถนาพุทธภูมิแล้วนะ แล้วแต่ละ กัปเนี่ยอสงไขยกัปมันยาวนานมากเลยอย่างที่เรารู้กัน แต่พอตรัสรู้แล้วน่ะ ธรรมะของพระองค์เนี่ย เป็นไปเพื่อความ บริสุทธิ์ สะอาด เพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดทั้งภพสามแหละ แต่ว่าสามารถที่จะตั้งมั่นอยู่อย่างใน สมัย ของ พระบรมศาสดาของเราพระองค์นี้ อยู่เขาพยากรณ์ว่าอยู่ ห้าพัน ปี โอ้ ห้าพัน ปีกับที่ว่าสั่งสมบุญมานับอสงไขยไม่ถ้วน อย่างน้อยก็สี่อสงไขยก็แสนมากับ แฟร์ไหมเนี่ย
ไม่แฟร์
ไม่แฟร์นะ แล้วเราเองก็ทำหน้าที่ มีส่วนในการสืบอายุพระพุทธศาสนาด้วยกันนะ เป็นพุทธบริษัทสี่นี่แหละไม่ใช่เฉพาะอย่างเดียวนะ อุบาสกอุบาสิกาน่ะต้องมีส่วนด้วยเป็นเจ้าของศาสนา ช่วยกันสืบ และอานิสงส์นั้นก็จะมาถึงตัวเราด้วย เพราะบุญนี้จึงเป็นบุญใหญ่ ไม่ใช่บุญ เล็กน้อยเลย แล้วการที่ พระพุทธศาสนาได้รับการสนับสนุนแบบนี้ ก็เป็นกำลังใจกับพวกเรากันเองด้วย เป็นกำลังใจกับคณะสงฆ์ด้วย ที่จะมีการสร้าง บุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไป แล้วปีนี้ ถ้าเราไปเจอวัด ที่มีพระอยู่แค่ หนึ่งรูปหรือสองรูปหรือไม่สามารถที่จะ รับกฐินได้คือต่ำกว่าห้ารูป บางวัดก็ไปยืมไปขอเชิญพระเพื่อน จากวัดอื่น มาเสริม ให้ครบห้าองค์ ห้ารูปเพื่อจะได้ ครบ องค์ที่จะรับกฐินได้ อันนี้นี่ก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน เพราะว่าการทอดกฐินเนี่ยต้องเกิดจากในวัดนั้น พระที่อยู่ร่วมกันในพรรษา มีห้ารูปขึ้นไปเนี่ย ต้องอยู่กันอย่างสามัคคี อยู่อย่างมีความสุขและปรารภความเพียร พอวันออก พรรษามี การกรานกฐิน พระ ในวัดนั้นน่ะ ก็จะช่วยกัน สมัยก่อนก็ต้องมีการสางผ้าทอผ้าปั่น แล้วก็ย้อมซักย้อมกัน ให้ได้เสร็จภายในวันเดียว ในวันเดียวนี้ถ้าหากว่าไม่เสร็จนะ ก็ใช้ไม่ได้ เป็นกฐินเดาะไป กฐินเดาะหมายถึงว่าไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องสามัคคีกัน กลมเกลียวกัน แล้วก็บริหารจัดการกันได้ดีด้วย คนนี้ คนนี้ หาผ้า คนนี้ซักรูปนี้ซักรูปนี้ย้อมรูปนี้เตรียมไฟต้มน้ำย้อมอะไรย้อมฝาด ตากให้แห้งกลานกอเย็บอะไรต่ออะไรให้เสร็จภายในวันเดียว จึงเป็นการ หลอมใจพระที่อยู่จำพรรษามาด้วยกันสามเดือนในพรรษาให้รู้รักสามัคคีสามัคคีกันกลมเกลียวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือกุศโลบาย ที่พระบรมศาสดาเรา บัญญัติไว้ให้ มีการกรานกฐิน รับกฐิน รับผ้ากฐิน แล้วเราดูนะปีนี้ ยังเป็นแบบนี้คือ ในวัด เยอะเลยหลายวัด มีพระไม่พอที่จะรับผ้ากฐิน ปีต่อไป ขอให้เขาเนี่ย ขอให้วัดนั้นๆน่ะ หาพระ ให้ครบ ห้ารูปขึ้นไป เพื่อที่จะรับผ้ากฐินได้ พวกเราช่วยกันคิดดูนะ ลองคิดกันดู ว่าวัดหนึ่งวัดหนึ่งเนี่ยที่มีพระอยู่แค่รูปสองรูป จะให้ชายแมนๆน่ะเดินเข้ามา บวช ว่าอยากจะทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมีเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะ เพราะตอนนี้นี่การทำมาหากินก็ดีสื่อต่างๆก็ดีโอ้ มัน ทำให้กำลังใจของชายแมนๆที่จะมาบวชเอาพรรษาเหมือนสมัยบรรพบุรุษของเราเนี่ย มันน้อยลงไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นการ เพิ่ม ความกดดันหรือว่าเพิ่ม แรงกระตุ้น ให้วัดนั้นๆแต่ละวัด ต้องไปชวนชายแมนๆมาให้ครบ มาบวชและอยู่จำพรรษาด้วยกันให้ครบห้ารูป บางวัดมีเหมือนกันนะ ตอนเข้าพรรษานี่หาไม่ได้ครบห้ารูป แต่พออยู่ไปอยู่ไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า อาจจะมีอะไรที่ไม่ กิน เส้นกันหรือกระทบกระทั่งกัน ออกไปก็มีทำให้เหลืออยู่สี่รูป นี่ก็มีอยู่หลายวัดที่ได้ยินมา ทำให้รับผ้ากฐินไม่ได้อีกละ เพราะฉะนั้นกฐินนี่จึงเป็นที่ มูลเหตุการสร้างความรักสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์อย่างดีเยี่ยมเลย ก็หวังว่า จากแรงกระตุ้นของพวกเราที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ทอดกฐิน ห้าพัน วัด ปีต่อไป จะมี วัดที่สามารถรับผ้ากฐิน ได้เพิ่มขึ้นมากกว่าปีนี้ นั่นหมายความว่า จำนวนพระภิกษุสงฆ์ น่าจะเพิ่มมากขึ้น กว่าปีนี้ ไม่ใช่เลียวลงเลียวลงไปเรื่อยๆลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆปีก่อนๆจะอ้างว่าโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ละแต่จากนี้ไปต้องเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ และเมื่อพระภิกษุสงฆ์ ในพุทธศาสนาเราเพิ่มขึ้นเพิ่มจำนวนขึ้น ในแต่ละวัด นั่นคือความเจริญความมั่นคง ของพระพุทธศาสนา และเมื่อนั้น เมื่อจำพรรษาแล้วมีการศึกษาธรรมะเนี่ย ประโยชน์และความสุข ก็จะเกิดขึ้นแก่ชาวโลก เพราะว่า ชาวโลกทั้งหลายเนี่ย ต้องการความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ ไม่ว่ายากดีมีจน ไม่ว่าอยู่ในยศถาตำ ตำแหน่งไหนก็ตามนะ ล้วนเป็นแบบนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์เป็นแบบนี้ทั้งนั้นเกลียดทุกข์รักสุข แต่ว่าเขาไม่รู้ว่า ทุกข์นั้นมันเกิดจากอะไร สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดทุกข์ แล้วเขาไม่รู้ว่า สุขนั้นเนี่ย จะต้องหา อย่างไหนหาได้จากที่ไหนหาอย่างไร ก็ดิ้นรนกันไป จนมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้รู้ว่าทุกข์ มันเป็นแบบนี้ สาเหตุ อ๋อเกิดจากตรงนี้ ถ้าจะเข้าถึงความสุข ต้องวางใจแบบนี้ต้องทำแบบนี้ถึงจะเข้าถึงความสุข ความรู้อันประเสริฐเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆเกิดขึ้นพร้อมกับพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง พวกเราศึกษาธรรมะกันมา ได้อ่านได้ ท่องกันมาจำกันมา เราอาจจะคิดว่ามันได้มาง่ายๆ แต่ความจริงแล้วในยุคที่พระเจ้าไม่ได้บังเกิดขึ้นหายากมาก และนี่เองเป็นหน้าที่ของพวกเราเนี่ย ที่เป็นชาวพุทธ ที่จะต้อง รับคำสอนนี้มาแล้วก็สืบต่อคำสอนนี้ส่งต่อไปยังลูกหลานของเรา ให้เป็นมรดกโลกมรดกธรรม ส่งต่อไปยังชาวโลกทั้งหลาย ให้ เข้าถึงธรรมะรู้จักธรรมะอันนี้ ธรรมะอันประเสริฐนี้ให้ได้ และนี่เองคือสิ่งที่พวกเรามาร่วมกันทอดกฐิน สร้างความมั่นคงให้กับพระศาสนา พวกเราจำกันได้ไหม ว่าการทอดกฐินเป็นบุญใหญ่ขนาดไหน ครั้งหนึ่ง คุณยาย ไปยืนพนมมือ ต่อหน้าหลวงพ่อธรรมชโย หลังจากอาหารเช้านั่นแหละท่านจะนั่งอยู่ที่บนระเบียงที่กุฏิ ฉันเช้าเนี่ยคุณยายไปยืนพนม ว่าขอเป็นประธานกฐิน สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะคุณยายเนี่ย ปรารถนาอย่างแรงกล้าเลยที่จะเป็นประธานกฐินให้ได้ แล้วรู้ว่านี่เป็นบุญใหญ่ แล้วไปยืนพนมมืออยู่ที่หน้าหลวงพ่อ ยายขอเป็นประธานกฐินสักปีหนึ่ง ในชีวิตนี้ ปีนั้นคือปีสองพันห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่ จำได้ไหม ห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็หลวงพ่อนิ่ง พอได้ยินคุณยายพูดนั้นหลวงพ่อนิ่ง นิ่งไปนานไหม นิ่งไปเป็นอาทิตย์ แล้วหลวงพ่อก็ให้คำตอบหลังจากตรวจตาดูแล้ว หลวงพ่อก็ให้คำตอบอนุญาต ว่าคุณยายจะจองกฐิน ทอดกฐินที่วัดพระธรรมกาย แล้วคุณยายจะมีความเบิกบานใจมากมีความสุขมากเลย โอ้ทั้งสีหน้าแววตาคุณยายนี่เปล่งประกายเต็มที่เลย ว่า ได้เป็นประธานกฐินแล้วสมใจปรารถนาขอรูปภาพนั้นหน่อยได้ไหม ภาพของคุณยายนะ เห็นไหม ตอนที่ถือมานะตอนนั้นคุณยายอายุแปดสิบกว่าแล้วเนาะ แปดสิบพอดี คุณยายอายุแปดสิบพอดีถือผ้าแบบนี้แล้วก็เดินตัวตรงเลย อารีพันธ์ที่เป็นอุปถากนะ คอยถามคุณยายไหวไหมหนูจะช่วยถือ ไหวไหวคุณยายไหวตลอด แล้วคุณยายก็ ก่อนถึงวันทอดกฐินคุณยายตะเวนไปหาลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ชวนกันให้มาร่วมบุญกฐินกับคุณยาย แล้วคุณยายเนี่ย รับผ้ากฐินมาเนี่ยที่จะมาทอดเนี่ย คุณยายไปนั่งอธิษฐาน ทุกคืนเลย นี่เราพูดแบบ อธิษฐานนะแต่จริงๆคุณยายซ้อนอ่ะ นับผ้ากฐินอันนี้ไปแล้วเนี่ย ไปกลั่น ให้ใส เท่ากับ พระธรรมกายแล้วน้อมนำไปถวายพระธรรมกายกัน ตอนนั้นน่ะพวกเราที่ได้บุญกับคุณยายน่ะได้บุญกันเต็มที่เลย เดี๋ยวนี้ก็ทำกันแบบนั้นน่ะแม้หลวงคุณยายไม่อยู่ แต่หมู่คณะก็ทำกัน เพราะฉะนั้นพวกเรามั่นใจว่าเราทอดกฐินเนี่ย เป็นบุญใหญ่จริงๆแล้วเราจะได้อานิสงส์ รื้อผังจน สร้างผังรวย หลวงพ่อเคยให้โอวาทไว้ว่าความจนไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีอยู่เลยมันไม่ใช่จำเป็นของสำหรับชีวิตของเรา เราต้องรวยเพราะว่าเราจะรวยเพื่อที่จะสร้างบารมีนะ แล้วก็คุณยายก็ อ่านหนังสือไม่ออกแต่ยายจะท่อง ท่องจำให้ได้ ว่าคำกล่าว กฐินนั่นนะกล่าวยังไงคุณยายท่องท่องท่องทุกวัน เหมือนกับตอนนี้ มีเด็กคนหนึ่งเหมือนกัน อ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าท่องคำถวายพระกฐินได้เป็นภาษาบาลีนะ อายุแค่สี่ขวบกว่าห้าขวบเท่านั้น แต่ท่องได้ฉะฉานมากเลย จังหวะจะโคนได้อักขระได้เลยถูกต้องหมดพวกเราอยากฟังไหม
อยากครับ
อ่าเดี๋ยวฟังเด็กชายโชติกะดูนะ
พุทธัสสะ
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กะฐินะจีวราทุสัง
กะฐินะจีวราทุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กะฐินะจีวราทุสัง
กะฐินะจีวราทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ไหม
เก่งครับ
ไม่สาธุกับไม่อนุโมทนากับเด็กชายโชติกะเลย
สาธุ
โผที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นตัวหนังสือเนี่ย เขามองไปงั้นเองเขาอ่านไม่เป็น ที่พูดมาทั้งหมดจำล้วนๆเด็กอายุสี่ขวบ ชัดถ้อยชัดคำมากเลย นี่พวกเรา อย่าให้แพ้เด็กชายโชติกะนะ ก็ มีอะไรไหม ก็ขออนุโมทนาบุญพวกเรานะที่ได้สร้างบุญใหญ่กัน แล้วก็ขอให้เรามีส่วน แห่งบุญนี้ทุกๆบุญเลยนะอย่าให้ตกหล่นแม้แต่บุญเดียว บุญที่หมู่คณะ วัดพระธรรมกายนำให้พวกเราทำนะล้วนเป็นบุญใหญ่ทั้งสิ้น ให้พวกเรา ได้มีส่วน แห่งบุญนั้นทุกๆบุญเลยนะจ๊ะ
สาธุ
สำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มา ฟังธรรม เรื่องอานิสงส์ของกฐินนะเดี๋ยวเราบูชาพระกันนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่านทุกคนนะ
สาธุ
กลับไปบ้านเอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ
สาธุ
แล้วสร้างบรรยากาศดีๆภายในบ้านในที่ทำงานด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
สาธุ
และให้กลับไปรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ